สิบสาม โอ้ ลองโอ้ เอารุ่นเท่าไหร่แล้ว สิบสี่
เอาไม้ใหม่ไม้ใหม่เอาไม้ใหม่
โอ้โหสามไม้เลย
จิกเอาก็ได้จิกเอาก็ได้ถ้ามันไม่ถึงจิกเอาก็ได้เดี๋ยวโดนเนื้อ
สิบห้า สิบห้าแล้วครับสิบห้าแล้ว หมุนหมุนหน่อยจะเกณฑ์สิบหก
ครับ เฮ้ยบางคนมันแอบปล่อยลูกโป่งเว้ย
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ต้องไถหน้าด้วย
ยี่สิบสาม
มันเหลือเกิน
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก หมดยัง
มันไม่แตกเอาออกมาเถอะ
ยี่สิบเจ็ดหมดยังครับหมดยัง
มันมันจะเอาชนะให้ได้
อ่าเป็นนับเป็นยี่สิบแปดยี่สิบแปด
โอเค
เดี๋ยว
ครับ
ของใคร
จะเลือกจะเลือกเลือกทีมเองหรือจะเอาสมัครใจ อ่ามีใครอยากจิ้มเจมเดียอ่ะซิมมาซิมมา
โอ้โห โอ้โห น้องมาชื่ออะไรนะเดีย น้องมาชื่ออะไร อ๋อ เข้ามาด้วยอ่ะ เมื่อกี้
พี่เต็ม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 อย่าลืมคำนะมันมีลูกเล็กอยู่
เมื่อกี้อะไรนะ
อย่าลืมคำนะมันมีลูกเล็กอยู่
ตอนนี้สถิติอยู่ที่ยี่สิบแปดลูกอ่ะไปดูกันครับเริ่มเลย
โคตรเยอะ
หนึ่ง
คุณแฟนรังแกคนอื่น ก่อนเลย
หนึ่งละสองช้าๆครับช้าๆสามสี่ห้าหก เจ็ด ไปเลย แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีพอไปแล้วสิบสามแล้วสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบ โอ้ยแขน ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามแล้วยี่สิบสามแล้วอ่ะ ยี่สิบสี่ หาไม้ใหม่หาไม้ใหม่ยี่สิบสี่แล้วยี่สิบสี่แล้วหาไม้ใหม่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า ครับ ไหนครับโอ้โหมันบีบ มันไม่เกรงใจ จี เอ็ม เลย
สามสิบหมดยังสามสิบเอ็ด
สามเอ็ดครับ โอ้โหมันบีบมันบีบ มันหมันมาก
ไปแล้ว สามสิบแล้วใช่ไหม สามเอ็ดสามสองสามสาม
สามสิบสี่โอ้โหเยอะ เดี๋ยวเลย พี่ขอโทษวะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ที่ไหนที่ไหนโอ้โหเยอะ สามห้าครับ สามหกครับ
สามสิบหก
เท่าไหร่ครับพี่
สามสิบเจ็ดครับ
เอาออกมาก็ได้เอาออกมาก็ได้ อยากชนะกันเหลือเกิน
สามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดลูก
อ่าสามสิบเจ็ดลูกครับ
สามสิบเจ็ดลูกนะครับ
เดี๋ยวเป็นไง จะเลือกลูกทีมเองหรือว่าจะเอาสมัครใจได้ข่าวว่าคนหมั่นเราเยอะเหมือนกัน ใครหมั่นครับใครเรียกมันแล้วมันไม่มาบ้างหนึ่งคนเร็ว
อ่ะ หนึ่งคนอ่ะมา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 ยกมือแล้วมานี่เลยมาเลยค่ะมาเลยมาเลยมาเลยเลยมาเลย
คนมาเลยมามามาเลยมาเร็ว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  มามามา กินเลย บอก น้องคนนี้ไม่ได้หา
ห้าหกเจ็ด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสอง
กวางทำหน้าเหมือนมีอะไรจะบอกพี่
สิบสองแล้วเอาละนะสิบสามยัง อ่ะเดี๋ยวอ่ะ อ่ะไปไหนไปแล้วลูกหนึ่งครับสิบสาม
โอเคเดี๋ยวเอาเจียมผู้หญิงก่อน
สิบสี่
พุ่งพุ่ง
สิบห้า สิบหก
ต้องเข็มต้องเข็ม
สิบเจ็ด สิบแปด อ้าว
มีสะดุ้งอ่ะ
สิบเก้าอ่ะสิบเก้าเท่าไหร่แล้ว ยี่ยี่สิบแล้วเมื่อกี้ยี่สิบแล้ว เอาเลยครับ ยี่สิบเอ็ด
ขอให้คนดีกว่าขอให้คนขอให้คนได้ไวขึ้นหน่อย
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
อีกหนึ่งคนมา
ยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้ว
อ่าทีมต่อกันใจเย็นใจเย็นระวังหลังพี่เขา
ยี่สิบเจ็ดบอกแล้วบอกแล้วไปยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง สามสาม
ไปดูหนังฆาตกรรมที่ไหนมา
สามสี่ ระวังระวังระวัง สามห้า สามหกสามเจ็ด สามอ่าโอเคสามเจ็ดสามแปด ทำทำแล้วทำแล้ว
ข้างหลังเขาเท่าไหร่ครับเก้า
สามสิบเก้าแล้วครับ
เตรียมฟังเลยเตรียมฟังหายใจไม่ออกนะ
เท่าไหร่สี่สิบอ่าลูกนี้อีกสี่สิบเอ็ดโอเคสี่สิบเอ็ดหมดยังมีอีกสอง
จะเลือกลูกทีมเองหรือจะเอาสมัครใจ ตรงนี้อีกเรื่องหนึ่งของคนอื่น
สี่สิบสามลูก
อ่ะงั้นทีมเตรียมฟองขอสองคนเร็ว เร็วเร็ว
สี่สิบสามนะฮะสี่สิบสามนะครับโอ้โหยักษ์นัก เอาต่อไป ไปก่อน วางก่อนอ่ะจีวางก่อน สี่สิบสามสถิติอยู่ที่สี่สิบสาม
นับไปแล้วบางปอ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่อ่ะ
สี่สิบสี่จีวินสี่สิบสี่